วิธีการล้างห้องน้ำเพื่อให้ห้องน้ำสะอาดปราศจากเชื้อโรคกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆเพื่อให้มีความพร้อมในการบริการลูกค้าที่มาใช้บริการมีความพึงพอใจการเตรียมน้ำยาและอุปกรณ์ถุงมือผ้าปิดจมูกรองเท้าบูทฟองน้ำผ้าเช็ดทำความสะอาดป้ายเตือนไม้กวาดที่ตักขยะถุงขยะไม้ม็อบพร้อมผ้าม็อบถังน้ำขันน้ำเครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ารอบน้ำยาเช็ดกระจกน้ำยาอเนกประสงค์น้ำยาเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อ การเตรียมพื้นที่ก่อนทำความสะอาดก่อนปฏิบัติงานทุกครั้งควรเปิดประตูหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้อย่างสะดวกเก็บสิ่งของภายในห้องน้ำทั้งหมดให้เรียบร้อยวางป้ายเตือนกำลังทำความสะอาดใส่ผ้าปิดจมูกสวมถุงมือรองเท้าบูทให้เรียบร้อย เช็ดผนังส่วนสูงเก็บกวาดเศษขยะหรือเส้นผมให้เรียบร้อย ขั้นตอนการเช็ดกระจกในห้องน้ำเช็ดเพื่อทำความสะอาดคราบสกปรกต่างๆเช่นคราบน้ำรอยนิ้วมือการเช็ดทำความสะอาดฉีดน้ำยาเช็ดกระจกลงที่ผ้าสีฟ้าและเช็ดทำความสะอาดกระจกจากด้านบนลงด้านล่างโดยให้รอยซ้อนกันจะทำให้กระจกมีความเงางามเหมือนใหม่อยู่เสมอวิธีการทำความสะอาดล้างหน้าอ่างควรใช้น้ำสะอาดล้างก่อนหนึ่งครั้งผสมน้ำยาลงในขันที่แยกไว้หรือใส่ขวดฟอกกี้และใช้ฟองน้ำทำความสะอาดขัดล้างบริเวณหน้าอ่างก๊อกน้ำและภายในอ่างให้ทั่ว หลังจากนั้นใช้น้ำสะอาดล้างอีกครั้ง เช็ดให้แห้ง ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อดับกลิ่นแล้วเช็ดซ้ำอีกครั้งเพื่อความสะอาดและมีกลิ่นหอม ขั้นตอนการทำความสะอาดชักโครกให้ล้างด้วยน้ำเปล่าหนึ่งครั้งเพราะอาจจะมีคราบสกปรกตกค้างอยู่ ใช้ฟองน้ำที่เตรียมไว้สำหรับล้างชักโครกโดยเริ่มล้างจากส่วนบนและรอบนอกแล้วจึงล้างภายใน เสร็จแล้วล้างน้ำให้สะอาด เช็ดให้แห้งอีกครั้ง ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อดับกลิ่นแล้วเช็ดซ้ำ เพื่อความสะอาดและมีกลิ่นหอมการเช็ดทำความสะอาดชักโครกให้ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์สีแดงเท่านั้นนะคะ จากนั้นนำขยะออกจากถังให้เรียบร้อย ใช้ฟองน้ำและน้ำยาทำความสะอาดล้างถังขยะทั้งภายในและภายนอกล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งใช้ผ้าสีเหลืองเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยข้อควรระวัง ห้ามใช้ผ้าสีเหลืองที่เช็ดทำความสะอาดฝาผนังหน้าอ่างต่างๆมาเช็ดถังขยะนะคะควรแยกผืนกันค่ะ ขั้นตอนการทำความสะอาดล้างพื้นห้องน้ำลำดับแรกให้ใช้น้ำสะอาดล้างก่อนหนึ่งครั้งต่อจากนั้นใช้ผ้าม็อบสีแดงจุ่มน้ำยาและละเลงให้ทั่วพื้นที่ใช้แปรงขัดให้ทั่วจนสะอาดหรือใช้เครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ารอบขัดล้างให้ทั่วพื้นที่เสร็จแล้วใช้ไม้ปาดน้ำปาดคราบน้ำยาออกให้หมดแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดปาดน้ำให้แห้งม็อบด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อดับกลิ่นทำให้พื้นที่มีความสะอาดและกลิ่นหอมสดชื่นค่ะ ตรวจสอบเติมกระดาษทิชชู่และสบู่เหลวเพื่อให้มีความพร้อมในการใช้งาน นำถุงขยะมาใส่ถังโดยม้วนปมเข้าด้านในเก็บปากถุงให้เรียบร้อยสวยงามและนำมาวางไว้บนชักโครกที่ปิดฝาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับพนักงานในรอบเช้าต่อไปค่ะ